안녕하세요 여러분 สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nan Chomchai ด้วยจ้า วันนี้แนนจะมาแชร์ประสบการณ์ การเตรียมตัวก่อนสอบ เพื่อไปทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้แบบถูกกฎหมาย โดยฝ่ายจัดส่งไปทำงานที่สาธารณรัฐเกาหลีใต้ EPS.Thailand กันจ้า แนนจะทดลองเรียนภาษาเกาหลีใน YouTube ด้วยตัวเองก่อน 한국어를 공부해요 ว่าเรามีความสนใจ ขยัน อดทน แบ่งเวลาในการเรียนได้อย่างเหมาะสมหรือไม่ เพื่อเป็นการประเมินตนเองว่าจะไปต่อหรือพอส่ำนี้ ซึ่งแนนเริ่มเรียนภาษาเกาหลีพื้นฐานจากคุณครูนุ่น เรียนฟรี เติมแต่โปรเน็ตพอ แนนต้องขอบคุณครูนุ่นมากๆนะคะ ที่นำความรู้มาแบ่งปันให้กับเด็กตาดำๆ ไม่มีตังค่ะ ช่วยลดให้หนูได้ไหมคะ 선생님 감사합니다 พอแนนเรียนภาษาเกาหลีพื้นฐานกับคุณครูนุ่นจนถึง อี พี สิบเจ็ด แล้ว แนนสามารถเริ่มฟังพูดอ่านเขียนพื้นฐานได้แล้ว สถานีต่อไปค้นหาข้อมูลโรงเรียนที่ได้รับอนุมัติจากกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานให้เป็นผู้ฝึกอบรมในด้านภาษา และวัฒนธรรมเกาหลี ก่อนที่จะเดินทางไปทำงานกันที่ประเทศเกาหลีใต้ในระบบ EPS.Thailand ซึ่งแนนตัดสินใจเลือกโรงเรียนพัฒนาอาชีพอุดรธานี ไม่มีสปอนเซอร์เด้อ เป็นโรงเรียนที่ได้รับรางวัลพระราชทานดีเด่น ได้รับอนุมัติจากกรมการจัดหางาน ให้เป็นผู้สอนภาษาและวัฒนธรรมเกาหลีให้แรงงานไทย ก่อนไปทำงานเกาหลีในระบบ EPS.Thailand โดยการจัดส่งของกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานมาเกือบ ยี่สิบ ปี แห่งแรกในภาคอีสาน เพจมีการอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้เป็นปัจจุบันเสมอ ใกล้บ้านอาของแนนด้วย อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะทุกคน ทำให้แนนสะดวกเดินทางไปศูนย์สอบได้ง่าย ซึ่งมีสองที่คือ หนึ่ง กรุงเทพมหานคร สอง อุดรธานี จากนั้นคลิกที่ลงทะเบียน พิมพ์ชื่อนามสกุล ที่อยู่ปัจจุบัน เบอร์โทรติดต่อกลับ ไอ ดี ไลน์ และเลือกหลักสูตรที่ต้องการเรียน จะมีภาคปกติจันทร์ถึงศุกร์ ภาคพิเศษเสาร์อาทิตย์ และเรียนทางระบบออนไลน์ แนนเลือกเรียนทางระบบออนไลน์ ห้าพันห้าร้อย บาทนะทุกคน เพราะแนนมีงานทำที่จังหวัดนครพนม โดยที่แนนไม่ต้องลาออกจากงาน สามารถเรียนหลังเลิกงานได้ หากไม่เข้าใจอะไรตรงไหน แนนสามารถวนดูซ้ำไปซ้ำมา สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ รอบก็ได้ หลังจากชำระค่าเรียนเรียบร้อยแล้ว แนนก็ส่งสลิปไปที่ไลน์ของเจ้าหน้าที่โรงเรียน พร้อมเขียนชื่อ ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ และไซส์เสื้อ จากนั้นทางโรงเรียนจะรีบจัดส่งเอกสารใบเสร็จรับเงิน อุปกรณ์การเรียน เสื้อ กระเป๋า มาให้แนนถึงที่บ้าน สิ่งที่แนนได้รับก็จะมี คาบัง พอนเพน ยอนเพล คาร์ ชูเก เอกสารโรงเรียน คงเช็ค เช็คฮัน เช็คทูร์ และก็ใบเสร็จรับเงิน พร้อมรหัสเข้าเว็บไซต์ เรียนทางระบบออนไลน์ แนนก็เริ่มเรียนจากคลิปที่หนึ่ง สระกับพยัญชนะพื้นฐานง่ายๆ ตั้งเป้าหมายว่าเราทำได้ตามกำลังความสามารถที่แนนมี ยิ่งแนนทำให้รากลึกมากเท่าไหร่ พอเจอพายุฟ้าฝนหนักๆ ก็ยากที่จะทำให้ต้นไม้ล้มลงโดยง่าย
Wow.
เกาหลีใต้อยู่แค่หน้าปากซอยเองทุกคน โอปป้ารอเราอยู่ และแล้วการรับสมัครทดสอบภาษาเกาหลี และทักษะการทำงาน Point System ครั้งที่ 11 ก็มาถึงประเทศไทยเสียที ซึ่งแนนเลือกสมัครสอบเกษตรปศุสัตว์นะทุกคน วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบ วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเริ่มสอบวันที่ หนึ่งถึงยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนที่แนนจะเลือกสมัครสอบ ต้องลงทะเบียนก่อนนะทุกคน เลือกคนหางานและกรอกข้อมูลให้ถูกต้องให้ครบถ้วน เตรียมรูปถ่ายขนาด สามจุดห้า คูณ สี่จุดห้า เซนติเมตร พื้นหลังสีขาว หนึ่งโหล ราคาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะทุกคน ก็แล้วแต่ร้านนะคะ จากนั้นนำไฟล์รูปภาพที่ถ่ายมาแนบใส่ในช่อง และก็สแกนเป็นไฟล์รูป บัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน ใบขับขี่รถยนต์ หรือมอเตอร์ไซค์ก็ได้ แล้วก็พาสปอร์ต หากไม่มีเอาไว้แนบทีหลังเมื่อสอบผ่านและนายจ้างเลือกเรา พอแนนกรอกข้อมูลเสร็จและตรวจผ่านเรียบร้อยแล้ว รออีเมลตอบกลับ สามถึงห้า วันนะทุกคน แนนจะได้รหัสเข้าสู่ระบบ คลิกตรงรูปสามขีด คลิกดูรายการสมัครไปทำงานโดยรัฐจัดส่ง คลิกตรงรูปในช่องดำเนินการ ใบแจ้งชำระเงินค่าสมัคร แปดร้อยสามสิบ บาทนะทุกคน จากนั้นคลิกตรงรูปเครื่องปริ้น แล้วเราก็ปริ้นบัตรประจำตัวผู้สมัครสอบเตรียมไว้ ตื่นเต้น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  รอกำหนดการสอบของแนนนะทุกคน รอติดตามภาคสองนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ Subscribe Share Comment ให้กับ Nan Chomchai มากๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฉันรักคุณ I love you 사랑해요 บ๊ายบาย.